อ่าสวัสดีค่ะน้องๆก็วันนี้พี่จะมาแกะพัสดุนะวันนี้ก็คือดูดิคือมันเป็นอย่างนี้เลยอะทุกคนคือเหมือนมันบุบอะใครที่ติดสกอตเทประวังด้วยนะดูดิคือนี่ยังไม่เห็นของข้างในเลยนะเอาจริงเพิ่งมาแบบว่าเดินมาตะเกียเลยเห็นแบบเนี้ยคือแบบพี่พนักงานบอกว่าวันหลังอะแม่ค้าคนนี้คือเวลาแพ็คให้ดูหน่อยเนาะเพราะว่าเวลามันบุบลงไปมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกเขาแนะนำให้ติดสกอตเทปตัวฝั่งนี้ด้วยคือแบบอันนี้คือกลัวของหายแต่ที่ตกลงกับน้องก็คือเจ็ดสิบสี่ชิ้นแต่น้องบอกว่าขาดส่งสี่ชิ้นเท่ากับพี่ต้องได้ของเลยนะสี่สิบเอ๊ะได้ของเลยนะเจ็ดสิบชิ้นนะคะน้องบอกเดี๋ยววันนี้น้องจะส่งให้ใหม่ อ่ะอันนี้ให้ดูเลยนะคะนี่ อ่ะนี่คือไม่มีรอยแกะใดๆนะคะอ่ะนี่ นี่เนาะอ่านอกจากแค่ข้างบนนะคะที่มันเป็นรอยแบบนั้นเลยนะคะนี่ อ่ะ นี่นะคะก็คือพี่เฟิร์ดเขามาส่งเขาก็บอกว่าน้องคะนี่ระวังของหายด้วยนะอะไรอย่างงี้ เพราะว่ามันติดมาเป็นอย่างเงี้ยเหมือนว่ากาวมันไม่ยึดกับไอ้ตัวเนี้ยเข้าใจความรู้สึกพี่ปะ เออ ประมาณนี้มา มาดูกันเลยนะคะว่าพี่ได้อะไรมานะคะก็คือสกุชชี่ลังใหญ่เลยนะอ่ะนี่ เอาเมื่อตะกี้ก็คือแบบ งงมากแม่พี่ก็งงอ่ะจริงคือฉีกไปเลยแล้วกันเนาะเพราะนี่มันก็จะหลุดอยู่แล้วแหละ อ่ะมาดูกันเจ็ดสิบชิ้นนะคะ มาเริ่ม โอเค มาเจ็ดสิบชิ้น โอเคพี่พี่นับเสร็จแล้วพี่จะเอาออกมาวางข้างล่างนะคะ อ่ะ อันนี้ขอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่ในเจ็ดสิบชิ้นหรือเปล่านะ อ่ะนับก่อนนะหนึ่งแล้วกันอ่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดชิ้นแล้วนะแปดละเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าสิบเก้านะยี่สิบยี่สิบเอ็ดอ่ะ ยี่สิบสอง อันนี้เป็นของแถมนะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าและ สามสิบ สามสิบอันนี้ก็เป็นของแถมนะสามสิบละ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สามนะคะ เพราะในนี้มันมันเป็นแพ็คมา สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสี่แล้วนะ ห้าสี่แล้ว ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบนะคะ หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบนะคะ โอเค เจ็ดสิบชิ้นนะ โอเค ครบนะคะ เจ็ดสิบชิ้น ยังขาดอีกสี่ชิ้นที่ที่น้องบอกว่าจะส่งมาให้วันนี้นะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย